สวัสดีครับนะฮะอยู่กับผมนะครับยามาตอส gamecaster นะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวละครกันนะฮะจากที่ โอ้ยวันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าสบายใจมากกับตัวละครตัวนี้นะฮะก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบ ตัว damage นะครับโอ้โห damage จ๋ามาเป็นไทล่านะฮะล่าสุดวันนี้มาเป็นเลยสิ่งที่ผมต้องการที่สุดคือตัวแท้งนั่นเองนะครับตัว tanker นะตัวหรือว่าตัวที่ frontline สำหรับเกมนี้นะฮะไปดูกันว่าแชมเปี้ยนตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ
Torvald.
Torvald นะ Torvald Torvald อ่ะต้องอ่านว่าทอวาดนะครับทอวาดนะชื่อภาษาไทย ทอวาด ก็เป็นตัวละครนะครับเป็น อ่าเหมือนพ่อมดคนหนึ่งนะฮะ หน้าตาเป็นลุงแก่ๆแล้วก็มี ถุงมืออันใหญ่ๆนะฮะโอเคครับในเมื่อเราเข้ามาแล้วก็เรามาลอง
An enemy has drawn first blood.
skill กันนะเห็นไหมครับเมื่อเราเริ่มมานะฮะจะมีเกราะอยู่ หกพัน ติดตัวอยู่เลยนะฮะ อยู่ทางซ้ายล่างนะครับแล้วก็มีเลือดนะครับอยู่ เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นี่คือรวมเลือดกับเกราะแล้วจะเป็น เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับหลังจากที่เราโดน damage นะครับ เกราะเราจะลดครับ ดูเหมือนเลือดจะลดแต่ไม่ใช่ครับจริงๆแล้วเข้าแค่เกราะนะฮะเกราะที่เป็นสีเหลืองนะฮะ
Enemy killing spree.
เมื่อหมดก็จะเข้าเป็นเลือดแทน อ่า เสร็จปุ๊บเมื่อเราใช้ skill คลิกขวาครับผม จะทำให้ได้รับเกราะ เข้ามา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่เยอะมากเลยนะ โดนยิงอีก
Enemies are firing on me!
อ่า เราเราสามารถเติมได้เรื่อยๆนะครับทำให้เรา
Enemy rampage.
มีเกราะได้อย่างตลอดเวลานะฮะวิธีการยิงก็ระยะยิงอยู่เท่านี้ อ่านี่คือระยะยิงที่ยิงไม่ถึงนะยิงถึงก็ประมาณนี้อ่านี่คือยิงถึงนะครับ ห้าสิบ เรียบร้อยคลิกซ้ายอย่างสบายๆง่ายๆ นี่นะจ๊ะ รู้สึกว่ามันจะโค้งได้อ่าระยะถ้าระยะได้นะครับ ถ้าระยะได้
Enemy is killing spree.
ก็จะโค้งได้ขอให้อยู่ในระยะประมาณ เอ่อนี่กี่องศาเนี่ย หันหน้าหันหน้าก็ยิงได้นะฮะค่อน เหมือน เหมือนจะโกงนะครับล็อกเป้าแต่ว่าระยะใกล้น่าดูเล่นลำบากนะต่อไป
Rampage.
skill Q ครับใส่เกราะให้เพื่อน Q ปุ๊บ
Encapsulation complete.
แล้วก็เพื่อนก็จะมีเกราะ สองพัน ด้วยกัน อันต่อไปเป็น skill F นะฮะปุ๊บใส่แล้วจะเป็นสีม่วงๆนะก็ไม่รู้โจมตีก็ยังโจมตีได้แต่ว่า silence นะก็คือ ทำให้ศัตรูติดใบ้นั่นเองผมยังไม่มั่นใจว่า skill ตัว F ทำอะไรได้มากกว่านี้หรือเปล่านะครับเพราะเล่นโหมดปกติไม่ได้นะ และต่อไปเดี๋ยวจะไปลอง skill ulti กันนะครับ เอ่อ ulti อ่ะโอเค skill ulti นะฮะ
Enemy killing spree.
เมื่อเราใช้ปุ๊บจะเป็นผลักศัตรูนะครับ ผลักให้บินก็ได้นะ โดยถ้าโดนแล้วจะลด damage ครั้งละห้าสิบ
Enemies are firing on me.
อืม
Right.
อืม
That's seven in a row. Enemy rampage.
โอเคประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ
Shit up.
ต่อไปเรามาดูเรื่องของ loadout ของตัวนี้ดีกว่านะครับ loadout ตัวนี้นะฮะมี มีตามนี้นะดูทางฝั่งของ protection skill protection ก่อนนะครับ เมื่อเราใช้ skill protection ทำให้เราได้รับ shield หนึ่งร้อยนะครับ ใบนี้เมื่อเราใช้ skill protection นะครับ จะทำให้เราได้รับเลือด ห้าสิบ นะฮะ สกิลนี้จะลดระยะเวลา cooldown ของสกิล protection นะครับ ขั้นหนึ่งอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วิ ใบนี้นะครับจะเพิ่มความเร็วให้กับคนที่โดนใช้โดนสกิล protection ของเรานะครับ จะวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองนะ ต่อไปไปดูของทางด้านการ์ดที่ใช้สำหรับ Runic Blast นะฮะ สกิล F นั่นเอง เมื่อเราใช้สกิล F นะครับ จะได้รับ shield นะฮะ เมื่อเราใช้สกิล F จะได้รับ heal นะครับใบนี้ Rune Torrent นี่จะเมื่อเราใช้สกิล F นะครับ จะได้กระสุนมาสี่นัดนะฮะ แล้วก็ต่อไปนะฮะ เมื่อเราใช้ อ๋อต่อไปนะครับ เมื่อจะลดระยะเวลา cooldown นะครับ ของสกิล Runic Blast นะต่อไปในส่วนของสกิล Recharge นะครับ สกิลคลิกขวานั่นเองนะฮะ เมื่อเราใบแรกนะครับ ก็จะเป็นสกิลลดระยะเวลา cooldown ของสกิลนี้นะครับ ศูนย์จุดห้า วิ อันนี้เมื่อเราใช้สกิล Recharge จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต่อไปเป็นเมื่อเราใช้สกิล Recharge นะครับ จะสร้างจะได้รับกระสุนนะฮะ สอง สอง ต่อวินะครับ สกิลนี้อยู่ที่ สองจุดห้า วิก็ได้รับ สี่ นะครับ ได้กระสุนมา สี่ สุดท้ายนะครับ Recharge จะสร้าง shield เพิ่มนั่นเอง ได้รับเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อไปเป็นส่วนของ Armor และ Weapon นะ อันนี้เป็นเหมือนตัวติดตัวเลยก็ว่าได้นะฮะ ก็ใบแรกเลยนะครับ Gift of Freedom นะฮะ ใบนี้จะทำให้เราโดน Crowd Control นะ ระยะเวลาของ Crowd Control พวก stun พวกอะไรพวกนี้ได้ฮะ ที่หยุดให้เราหยุดการเคลื่อนไหวของเรานะครับ ลดลง หกเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าอัพเต็มก็ประมาณ ยี่สิบแปด Gift of Heal นะครับ ใบนี้จะเพิ่มพื้นฐาน Maximum นะฮะ เพิ่ม Maximum ของ Healing เพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าอัพเต็มก็น่าจะสี่ น่าจะ สี่ร้อย สามร้อย หกร้อย น่าจะหกร้อยนะ น่าจะหกร้อย เอาใหม่ แล้วใบนี้นะ Gift of Symphony นะ Gift of Symphony ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราฆ่าศัตรูได้นะ ช่วยเหลือ ไม่เชิงว่าฆ่า ก็มีการช่วยเหลือฆ่าศัตรูนะฮะ ก็จะได้รับโล่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยนะครับ อันสุดท้ายนะครับ Gift of the First นะฮะ ลด Reduce Reload Speed by ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดระยะเวลา reload กระสุนนะครับ ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ดูจากพื้นฐานแล้วส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เกราะซะมากกว่านะฮะ จะไม่ค่อยมีอะไรที่เพิ่ม damage นะฮะ ใช้แล้วก็เพิ่มเกราะ ใช้แล้วก็เพิ่มเกราะ มีนี่อีกไหม ไม่มี อ่า ในนี้ใช้แล้วก็ทำให้ได้รับ ได้ ได้รับเกราะมากขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้เมื่อเราช่วยฆ่าเขาได้รับเกราะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อย เออ นี่มันตัวแท้งนี่ นี่มันตัวแท้งที่ไม่ธรรมดานะฮะ โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วนจัด loadout ยังไม่ทราบเดี๋ยวเราได้เล่นก่อน แล้วว่ากันอีกทีว่าจะจัด loadout กันยังไงนะครับ เอาละครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัวรีวิว ตัวละครที่เป็น frontline นะฮะ ที่ไม่ได้มีมานานที่แบบ frontline มีน้อยเหลือเกินในช่วงนี้ก็ได้มาเพิ่มเสริมทัพของตัว frontline อีกหนึ่งตัวนะฮะ Torvald Torvald นะฮะ Torvald นะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งในดวงใจหลายๆคน และรวมถึงผมด้วยผมอยากเล่นมากนะ ตัวนี้ถ้ามาจริงนะครับ ใน patch ที่ สี่สิบสอง นะครับ แล้วเราเจอกันกับ patch นี้นะจ๊ะ patch ที่ สี่สิบสอง แล้วเรามาเจอกันเล่นด้วยกันนะครับ กับเกม Paladins นะฮะ แล้วก็ฝากแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ชอบชื่นชอบคลิปนี้นะกดไลค์แล้วกันนะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ คนไหนยังไม่ได้ Subscribe อย่าลืมกดนะครับ อย่าและอย่าลืมกดอีกอย่างนะ รูประฆังตอนที่เรากด Subscribe แล้วนะคะ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผม ยามาตอส gamecaster นะฮะ หรือเรียกว่าต๊อดก็ได้ครับผม และผมอยากจะขอกล่าวคำสุดท้ายว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ